ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ ช่องพรพัน channel ก็จะมาขอเลขพญาบึ้ง ในวันพระ8ค่ำครบรอบ8ค่ำ ซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่2ครับผมขอเป็นงวดที่2งวดแรกขอก่อนปีใหม่ก็
เข้าสองตัว
เข้า2ตัว28แต่มี จับได้เป็นอะไรนะ528เนาะ528 527ก็ เฉียดไปแต้มนึงครับเก็บ3ตัวตรงอีก ได้28มางวดนี้ก็เลย
มาขอต่อ
มาขอ เนาะมาขอเป็นงวดที่2ทำพิธีขอ
ตามต่ออาจจะได้สามตัวอันนะ
ก็ตามต่อเผื่อ ให้โชคให้ลาภกัน ต่ออีกเป็นงวดที่2เพราะว่า ไอ แต่ละรูเนาะ ขอ ไว้ประมาณ3งวด ประมาณ3งวดติด ขอไว้แต่ละรูนะครับผม แต่ถ้าไม่เข้าก็คือ <laughs> เปลี่ยนรูเลย แต่ถ้าเข้าก็คือตามต่อ นี่เป็นงวดที่2ครับผม ก็เดี๋ยวก็ทำพิธี ขอพญาบึ้งกันก่อนครับผมวันนี้มาค่ำเลยครับผมพญาบึ้ง จะออกมาแล้วเนี่ยครับตัวพญาบึ้ง <laughs> มาค่ำค่ำก็เริ่มออกแล้ว ก็ทำพิธีขอก่อนครับผม
ลง
ครับ ทำพิธีขอเสร็จแล้วก็จะเป็นการใส่ตัวเลข ก็ทำชุดเดียวนะครับผมทำชุดเดียว1 ถึง 0ครับผม ครับ ใส่ ตัวเลขเลยครับ ครับผม ใส่ตัวเลขเรียบร้อยแล้วครับผม ชุดเดียวนะครับ1 ถึง 0นี้ก็ต้องรอเวลา สักพักหนึ่งครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า พญาบึ้ง
กำลังเรียก
เนี่ยครับผม เห็นตัวพญาบึ้งไหมครับ
กำลัง
กำลังเรียกให้อยู่มั้ง อุ้มอยู่เลย ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า <laughs> ครับก็ รอสักพักผมว่าพญาบึ้ง เพื่อนจะให้ ตัวเลขตัวไหนมาให้โชคให้ลาภตัวไหนมา ก็รออีกสักพักนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึง ครับผม
ใบ
ครับก็ถึงเวลามาเอาตัวเลขแล้วครับผมนี่ครับตัวพญาบึ้ง ยังอยู่สดๆร้อน <laughs> นี่ก็ประมาณชั่วโมงนึงเนาะ ก็มาดู เพื่อนก็เอามา ออกมาเลยครับนี่ครับก็อยู่อย่างนี้เลย อยู่อย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับนี่ครับ กองกันอยู่6 ใบเลยงวดนี้ ไม่ชัด นี่ครับ ก็หงายอยู่2 แผ่นนี่ครับผมที่หงายอยู่2 แผ่นนี่ครับโอ้พญาบึ้งให้เยอะงวดนี้ แต่เอาที่หงายอยู่ก่อนเนาะ ที่หงายอยู่2 ใบนี้ดูดิ ว่าเป็นเลขอะไร ครับที่หงายอยู่นี่ครับ ที่หงายอยู่ชัดเจนตัวนี้คู่กันเลย พญาบึ้งก็ยังอยู่เลยครับนี่ครับตัวพญาบึ้ง <laughs> เป็น85นะครับผม
อืม
คู่ที่ว่าหงายอยู่เลย85ก็น่าจะเน้นตัวนี้มั้งเพราะว่าที่เหลือก็คือยัง คว่ำอยู่แล้วก็ กองกันอยู่แบบคว่ำที่หงายอยู่2 แผ่นตรงนี้ ก็เป็น85ครับ85 82 35เนาะแต่ก็เนี่ย85นี่แหละครับ <laughs> แต่ชอบ เปลี่ยนก็มีแต่8เนาะ ส่วนมากนะจะ 35ได้
อืม
ก็ ลอง ลองอันนี้นี่ ลองที่คว่ำอยู่อีกสี่ใบเนาะ
ที่มันติดกัน
สี่ใบ
ติดกันก็จะมีนี่
ที่คว่ำอยู่สี่ใบก็จะเป็น
13นี่
นี่เป็น13
แล้วก็คู่นี้
เนาะ13 0
นี่อยู่ใกล้ปากรู
อันนี้อยู่ใกล้ปากรูเลย04 13ให้เยอะเหลือเกิน แต่ที่เห็นเลย มาเห็นเลยก็85ครับ ครับ ก็ น่าจะได้เลขมันเนี่ยครับ2ชุดอย่างนี้ เป็น2ชุดอย่างนี้85นี่เห็นไงอยู่เลย ส่วนไอ้ ที่4ตัว4ตัวชุดนี้ ก็เห็นคว่ำอยู่ เห็นคว่ำอยู่ครับผม ก็เลยเปิดดู แต่ที่ว่า เดินมาเห็นก็คือมาเห็น85เลย ครับผมจะได้เป็น2ชุดอย่างนี้ ก็
ชอบตัวไหนก็
ชอบตัวไหนก็ลองตัดเล่นดูครับผม เลือกเล่นดูว่า เป็นเลขที่ตรงใจก็ ลองตัดเล่นดู ไว้ใช้เป็นแนวทางนะครับผม ใช้วิจารณญาณครับ วิจารณญาณ <laughs> ในการชมนะครับผมก็ ชอบตัวไหนก็ตัดลองตัดดูครับตัดเล่นดูเผื่อเข้านั่น ตัวที่เลขที่ชอบเนาะ
งวดวันที่
นี่เป็นงวดวันที่
17
17เนาะงวดนี้ ออกวันที่17ครับผมใช้เป็นแนวทางนะครับ เน้นว่าใช้เป็นแนวทาง
ชอบก็ตาม
ชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ ผ่านได้ครับผมไม่ว่ากัน ใช้เป็นแนวทางครับแต่นี่ครับผมเน้นๆเลยครับผม ตัวนี้เพราะว่าเดินมาก็เห็นไงอยู่2ตัวนี้ คือ85นะครับผมเหมือนกับที่ให้เราถ่ายตั้งแต่แรกกันเนาะ ก็หงายอยู่2ตัวนี้2ตัวนี้คือกองกันอยู่ คว่ำอยู่ ครับผมก็เท่านี้แหละครับผม วันนี้ ให้มาเยอะ <laughs> ก็เอาที่หงายแล้วกัน <laughs> ครับ ใช้เป็นแนวทางครับผม ก็ฝากด้วยครับฝากช่องด้วยครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับผม ครับ ขอบคุณครับผม